อาการครืดคราดใช่ไหมคะ เขาจะมาเป็นตอนช่วงประมาณ สองสาม เดือนนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นหนัก แม่ก็เริ่มแบบไม่สบายใจแล้ว ลูกฉันเป็นอะไร เป็นหนักถึงขนาดแม่ไม่ได้นอนเลยนะคะ เพราะว่าต้องคอยลุกมานั่งเฝ้าลูกอย่างเงี้ย ว่าแบบ ลูกนอนหลับไหม ลูกหายใจออกหรือเปล่า ลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า คือมนุษย์แม่เนอะ พยายาม search หาข้อมูล หาสาเหตุ หาวิธีแก้ไขป้องกัน ถามว่า วิธีไหนที่มีแม่ทำหมดค่ะ แต่ถามว่าหายขาดไหม มันไม่ได้หายขาดไปเลยอะนะคะ แต่ว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง จนกระทั่งมาเจอฉุนๆค่ะ คือ เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ละค่ะ <laughs> ถ่ายฟีดไปถ่ายฟีดมา ช่วยได้จริงเหรอ ลองอีกอย่างก็ไม่เสียหาย ก็เลยลองสั่งมาค่ะ ปรากฏว่าใช้ไปประมาณ สามสี่ วัน แต่ว่าแม่ใช้ทั้งเป็นแบบ หยดในน้ำอาบ หยดในสำลี วางไว้ข้างๆตอนเขานอน หยดใส่ตุ๊กตา หยดใส่เสื้อผ้า คือแบบแทบจะตลอดเวลาจะต้องมีกลิ่นฉุนๆ เอาสเปรย์ปรับอากาศมาฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็อาการครืดคราดก็คือหายไปเลย แล้วก็ถามว่าพอหายแล้วยังใช้อยู่ไหม ใช้ค่ะ กลายเป็นติดกลิ่นฉุนๆ มัน มันหอมสดชื่นนะคะ สำหรับคุณแม่มือใหม่คนไหนนะคะ หรือว่าคุณแม่มือโปรท่านใดนะคะ ที่ลูกนะคะ มีอาการหายใจครืดคราดเหมือนกันนะคะ แล้วลองมาหลายตัวแล้วไม่เห็นผล มาลองฉุนๆดูค่ะ แล้วจะรักเหมือนคุณแม่